วันนี้ขอเสนอเมนูพุดดิ้งนมสาคูมะยงชิด มาดูวัตถุดิบกันค่ะ ในคลิปนี้ใช้นมวัลลินอลนะคะ เป็นนมสำหรับโรคไตระยะก่อนฟอกไตค่ะ และก็จะใช้นมตามปริมาณข้างกระป๋องที่แนะนำคือ ห้า ช้อน แต่จะเพิ่มปริมาณน้ำเป็น สามร้อย มิลลิลิตร เพราะจะแบ่งทาน สอง มื้อค่ะ จากนั้นนำผงเจลาติน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำเปล่า หนึ่ง ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน พักผงเจลาตินทิ้งไว้ให้อิ่มน้ำ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที ตั้งน้ำให้เดือด นำสาคูลงไปต้ม ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ระหว่างรอสาคูนำนมมาต้มให้พอร้อน แล้วนำผงเจลาตินที่อิ่มน้ำแล้ว มาใส่ในนมต้มให้ละลาย ใช้ไฟอ่อน ไม่ต้องต้มจนเดือดมากนะคะ พอต้มนมเสร็จแล้วนำมาใส่ในภาชนะเพื่อให้เนื้อพุดดิ้งเซ็ตตัว คลิปนี้จะแบ่งเป็นสองถ้วยเพื่อทานสองมื้อ เมื่อเทนมในภาชนะ นมจะมีฟองอากาศค่ะ ให้ช้อนฟองอากาศออกด้วยนะคะ และพักไว้ให้หายร้อน แล้วนำเข้าตู้เย็นประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อให้พุดดิ้งเซ็ตตัว เมื่อสาคูสุกแล้ว ให้นำมาล้างน้ำเปล่าหนึ่งรอบ และน้ำเย็นอีกหนึ่งรอบ มาทำน้ำเชื่อมโดยใส่น้ำเปล่า หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ผสมน้ำตาล หนึ่ง ช้อนชา คนให้น้ำตาลละลาย แล้วนำมาผสมกับสาคู คนให้เข้ากันและพักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที เมื่อพุดดิ้งเสร็จตัวแล้ว มาหั่นมะยงชิดให้เป็นชิ้นเล็กๆให้ดูน่าทาน จากนั้นนำสาคูมาใส่บนพุดดิ้ง ตามด้วยมะยงชิดที่หั่นไว้ ในคลิปเม็ดสาคูจะดูเป็นก้อน เพราะนำไปแช่ตู้เย็นมาค่ะ ถ้าใครไม่อยากให้เป็นก้อนให้ต้มสาคูหลังจากที่พุดดิ้งเซ็ตตัวแล้วนะคะ จากนั้นก็รับประทานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูขนมหวาน เป็นยังไงบ้างคะ น่าทานใช่ไหมคะ อย่าลืมไปลองทำกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ตอนนี้ทางช่องเจลแปดสิบแปดมีหนังสือกินดีไตดีอายุยืนนะคะ ในหนังสือเล่มนี้จะบอกค่าไตสำคัญที่โรคไตต้องรู้ มีอาหารทั้งหมด ยี่สิบห้า เมนู มีทั้งวิธีทำ ส่วนผสม และยังคำนวณโปรตีนในแต่ละมื้อให้ด้วยค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ